บางคนก็บอกว่านี่คือสุดยอดปฏิบัติการชิงตัวประกัน บางคนก็บอกว่านี่คือปฏิบัติการที่บ้าระห่ำเกินไป บางคนก็บอกว่านี่เป็นปฏิบัติการที่ทำเพื่อเอาหน้าโดยไม่คำนึงถึงสวัสดิภาพของตัวประกัน แต่อย่างไรก็ดีในที่สุดปฏิบัติการเอนเทปเบ้นี้ก็กลายเป็นหนึ่งในปฏิบัติการชิงตัวประกันที่โลกต้องจารึก เพราะหากจะมีการจัดอันดับวิกฤตการณ์จี้ตัวประกันครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ย่อมมีชื่อของเหตุการณ์ที่เอนเทปเบ้ประเทศยูกันดาติดอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะในแง่ของความอุกอาจของผู้ก่อเหตุ จำนวนตัวประกัน และประเทศที่เกี่ยวข้อง แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ความสำเร็จของปฏิบัติการชิงตัวประกันของทหารอิสราเอลที่ก่อวีรกรรมข้ามประเทศ ซึ่งไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำ ย้อนเวลาไปในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก วันธรรมดาที่ไม่ต่างจากวันอื่นๆ แต่ใครจะคาดคิดว่าจะเกิดเหตุระทึกขวัญที่โลกไม่มีวันลืมเลือน เมื่อเครื่องบินโดยสารของสายการบินแอร์ฟรานซ์เที่ยวบิน เอ เอฟ หนึ่งสามเก้า ที่บินจากเทลอาวีฟประเทศอิสราเอล สู่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ได้ถูกสลัดอากาศสี่คนในคราบของผู้โดยสาร บุกขึ้นเครื่องหลังจากที่เครื่องบินแวะจอดที่กรุงเอเธนประเทศกรีซได้ไม่นาน โดยผู้ก่อการร้ายได้จี้เครื่องบินพร้อมควบคุมผู้โดยสารและลูกเรือบนเครื่องกว่า สองร้อยสี่สิบ ชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเป็นชาวอิสราเอล หรือเป็นคนเชื้อสายยิวเอาไว้เป็นตัวประกัน ก่อนที่จะบังคับให้นักบินเปลี่ยนเส้นทางการบินจากจุดหมายเดิมที่จะเดินทางไปสู่กรุงปารีสให้ไปลงที่สนามบินเอนเทบเบ้ในประเทศยูกันดาแทน แต่ก่อนที่เครื่องบินจะไปถึงเอนเทบเบ้สลัดอากาศได้ควบคุมเครื่องบินให้ไปแวะจอดเติมเชื้อเพลิงที่เมืองเบงกาซีประเทศลิเบีย ซึ่งแน่นอนครับว่านั่นคือที่ที่ปกครองโดยจอมเผด็จการอย่างมูฮัมหมัดกัดดาฟีนั่นเอง โดยพวกเขาอยู่ที่นั่นนานถึงเจ็ดชั่วโมง ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังกรุงกัมปาลาประเทศยูกันดาที่ซึ่งได้สร้างวีรกรรมที่เป็นตำนานของทหารหาญอิสราเอลในปฏิบัติการเอนเทปเบ้จนเป็นตำนานเล่าขานแก่คนรุ่นหลัง ก่อนที่จะเล่าถึงภารกิจสุดระห่ำครั้งนี้ ผมอยากพาทุกคนมาดูกันก่อนว่าสลัดอากาศกลุ่มนี้ พวกเขาเป็นใครมาจากไหน และทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร โดยผู้ก่อการร้ายบนเครื่องบินในครั้งนี้มีทั้งหมด สี่ คน ประกอบด้วย สอง สมาชิกแนวร่วมเพื่อการปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือ พี เอฟ แอล พี ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่มีแนวคิดสุดโต่งและเคียดแค้นชาวยิวเป็นทุนเดิมจากปมขัดแย้งทางประวัติศาสตร์เรื่องการแย่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของปาเลสไตน์ซึ่งปัจจุบันคือประเทศอิสราเอล และนอกเหนือจากสมาชิกชาวปาเลสไตน์แล้วยังมีสมาชิกกลุ่มกองโจร Revolutionary Cell หรือ อาร์ ซี ซึ่งเป็นชาวเยอรมันสองคนคือวิลฟรีดโบเซและบริจิตคูมันซึ่งมีความจงเกลียดจงชังชาวยิวเข้าร่วมกับขบวนการนี้ด้วย โดยผู้ก่อการร้ายจากสองกลุ่มได้ประกาศข้อเรียกร้องเพื่อขอแลกตัวประกันบนเครื่องกับนักโทษการเมือง ห้าสิบสาม คน โดยแบ่งเป็นนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกักขังในประเทศอิสราเอล สี่สิบ คน และนักโทษที่ถูกขังอยู่ในอีก สี่ ประเทศรวมทั้งสิ้น สิบสาม คน หลังจากที่เครื่องลงจอดที่ท่าอากาศยานเอนเทปเบ้ นายอีดี้ อามิน ผู้นำของยูกันดาได้เดินทางมาต้อนรับผู้ก่อการร้ายด้วยตัวเอง จากนั้นพวกเขาก็ได้ควบคุมตัวประกันทั้งหมดไปยังอาคารพักผู้โดยสารเก่าเพื่อคัดแยกผู้โดยสารที่มีสัญชาติอิสราเอลและชาวต่างชาติที่มีเชื้อสายยิวออกจากผู้โดยสารกลุ่มใหญ่ก่อนจะคุมตัวพวกเขาไปแยกขังไว้ในอีกห้องหนึ่ง ด้วยเหตุผลต่างๆนานาหลายประการทำให้เชื่อกันว่าปฏิบัติการจี้เครื่องบินในครั้งนี้อาจได้รับการสนับสนุนตั้งแต่ต้นจากนายอีดี้ อามินผู้นำเผด็จการทหารของยูกันดาแม้ว่าตัวของเขาเองจะเคยได้รับการฝึกฝนมาจากกองทัพอิสราเอลมาก่อนก็ตามรวมถึงเชื่อกันว่าปฏิบัติการจี้เครื่องบินในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากนายมูฮัมหมัดกัดดาฟีผู้นำของลิเบียด้วยเช่นกัน การเจรจาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลากหลายประเทศยื่นมือเข้ามาให้การช่วยเหลือทำให้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนผู้ก่อการร้ายได้ตัดสินใจปล่อยตัวประกันกลุ่มแรกที่ไม่ใช่ชาวยิวจำนวน สี่สิบแปด คนและส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุผู้หญิงและเด็กให้บินกลับสู่กรุงปารีส จากนั้นในวันถัดมารัฐบาลอิสราเอลก็ได้แสดงท่าทีที่อ่อนลงมีแนวโน้มที่จะทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ก่อการร้ายส่งผลให้ผู้ก่อการร้ายยอมปล่อยตัวประกันเพิ่มอีกหนึ่งร้อยคนและเลื่อนกำหนดเส้นตายจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นวันที่สี่กรกฎาคมแทนแต่พวกเขาก็ขู่ว่าหากข้อเรียกร้องของพวกเขาไม่ได้รับการยินยอมพวกเขาจะเริ่มสังหารตัวประกันซึ่งมีอยู่หนึ่งร้อยหกคนโดยแบ่งเป็นผู้โดยสารชาวยิวแปดสิบสี่คนชาวฝรั่งเศสสิบคนและลูกเรือแอร์ฟรานซ์จำนวนสิบสองคน ตัดภาพมาที่ฝั่งของประเทศอิสราเอล บรรดาเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองมอสเซดอันเลื่องชื่อกำลังรวบรวมข้อมูลต่างๆเท่าที่จะเป็นประโยชน์มากที่สุด โดยได้มีการประชุมกลุ่มเจ้าหน้าที่ระดับสูงเพื่อหาทางช่วยตัวประกัน โดยหนึ่งในผู้วางแผนภารกิจนั้นก็คือเอฮุกบารัก อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยคอมมานโด ซึ่งมีประสบการณ์โชกโชนในปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกัน แต่ในคราวนี้เป็นภารกิจระดับชาติ ภารกิจข้ามชาติที่เปิดโอกาสพลาดให้พวกเขาเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกทั้งพวกเขายังมีข้อมูลเกี่ยวกับยูกันดาไม่มากนัก ไม่รู้ลักษณะภูมิประเทศ ไม่มีแผนผังอาคาร แถมยังไม่รู้พิกัดทำเลที่ตั้งของเอนเทปเบ้เลยด้วยซ้ำ โดยในภายหลังบารักได้เล่าถึงบทสนทนาที่เขาได้ถามคนในห้องประชุมตอนนั้นว่า พวกคุณแน่ใจจริงๆเหรอว่าเอนเทปเบ้อยู่ตรงไหน ดังนั้นภารกิจนี้จึงเป็นบททดสอบที่ท้าทายที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเอฮุกบารัก ผู้ซึ่งต่อมาได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งอิสราเอล การที่เจ้าหน้าที่อิสราเอลยอมรับว่ามืดแปดด้านและไร้ซึ่งข้อมูลใดๆทำให้ต้องวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษ แต่พวกเขาก็ต้องทำงานแข่งกับเวลา มันช้าไม่ได้แล้วครับ เพราะชีวิตของตัวประกันมีความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่แทบทุกวินาที แต่ในสถานการณ์อันตึงเครียดกับการวางแผนที่หาข้อสรุปไม่ได้ ในที่สุดก็มีพระเอกขี่ม้าขาวมาจนได้ เมื่อมีวิศวกรจากบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยนำเสนอโครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่ ในสนามบินเอนเทเบ้ ติดต่อมาพร้อมกับผังอาคารเทอร์มินอลเก่าที่ถูกใช้เป็นที่กักขังตัวประกันในขณะนั้น และด้วยพิมพ์เขียวฉบับนี้เองครับ ที่ทำให้บารักและทีมงานของเขาได้เริ่มวางแผนปฏิบัติการอย่างมีทิศทาง โดยบารักเล่าว่าในตอนแรกทีมของเขาวางแผนที่จะใช้หน่วยรบพิเศษหรือหน่วยซีล ซึ่งเป็นของกองทัพเรืออิสราเอล ซึ่งเชี่ยวชาญในการรบทั้งทางทะเล ทางอากาศและทางบก กระโดดร่มลงในบริเวณทะเลสาบวิกตอเรีย ซึ่งมีจระเข้ชุกชุม จากนั้นก็จะพรางตัวเพื่อเดินทางให้ไปถึงจุดหมาย หรือใช้เรือสปีดโบ๊ทของเคนยาเพื่อช่วยในการเดินทางที่รวดเร็วยิ่งขึ้น แต่หน่วยข่าวกรองมอสเซดก็เตือนว่าเคนยาอาจจะไม่ยอมร่วมมือกับอิสราเอลอย่างโจ่งแจ้งแบบนั้น เพราะพวกเขากลัวว่าจะทำให้ผิดใจกับอีดี้อามิน ประธานาธิบดีจอมเผด็จการที่โคตรบ้าระห่ำของยูกันดา และด้วยเหตุผลนี้เองครับ ที่ทำให้แผนการใช้หน่วยรบพิเศษหรือหน่วยซีลโดนฉีกทิ้งไป ทีมงานต้องมานั่งระดมสมองกันใหม่ ซึ่งแน่นอนครับว่าหากปฏิบัติการทางทหารไม่มีทีท่าว่าจะประสบความสำเร็จ รัฐบาลอิสราเอลก็มีแผนสำรองที่จะปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์เพื่อแลกกับตัวประกัน เหตุการณ์ในขณะนั้นเรียกได้ว่าตึงเครียดเป็นอย่างมาก มีหลายประเทศแสดงเจตจำนงให้ความช่วยเหลือ ซึ่งก็มีอียิปต์เป็นหนึ่งในนั้น ที่พยายามเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยด้วยวิธีทางการทูต โดยรัฐบาลอียิปต์ได้เจรจากับทั้งยัสเซอร์อาราฟัตซึ่งเป็นประธานองค์การปลดปล่อยชาวปาเลสไตน์หรือ พี แอล โอ รวมถึงการเจรจากับรัฐบาลยูกันดา จากนั้นอาราฟัตก็ได้ส่งผู้แทนพิเศษเดินทางไปยังยูกันดาเพื่อเจรจาขอปล่อยตัวประกัน แต่สมาชิก พี เอฟ แอล พี ในกลุ่มก่อการร้ายก็ไม่ยอมเข้าร่วมวงเจรจาด้วย และยังคงยึดมั่นในข้อเรียกร้องเดิมอย่างชัดเจน เมื่อการแก้ปัญหาด้วยวิธีทางการทูตประสบความล้มเหลว จึงเหลือหนทางเดียวเท่านั้น คือการบุกจู่โจมเพื่อชิงตัวประกัน และในที่สุดครับ ในวันที่ สาม กรกฎาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คณะรัฐมนตรีอิสราเอลก็ได้อนุมัติแผนช่วยเหลือตัวประกัน โดยพลจัตวาแดนชอมรอนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการในการปฏิบัติการครั้งนี้ ซึ่งใช้ชื่อว่า Operation Thunderbolt หรือปฏิบัติการสายฟ้าแลบ ขณะที่พันโทโยนาธานเนทันยาฮู ซึ่งเป็นพี่ชายของเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลคนปัจจุบัน ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าหน่วยจู่โจมไซเยเรตมัสกาวของกองทัพอิสราเอลในปฏิบัติการครั้งนั้น ด้วยระยะเวลาอันจำกัด แต่ภารกิจระดับโลกขนาดนี้ก็ต้องมีการซักซ้อม เจ้าหน้าที่หลายร้อยชีวิตถูกเรียกตัวเข้าฝึกซ้อมหน้าที่ของตน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการบิน การลงจอดในความมืด การเคลื่อนพลทางบก รวมถึงการบุกเข้าชิงตัวประกัน โดยข้อมูลเรื่องการฝึกซ้อมดังกล่าว ต้องเก็บไว้เป็นความลับขั้นสูงสุด แม้แต่ครอบครัวก็ไม่สามารถให้รับรู้ได้ จากนั้นทหารและเจ้าหน้าที่อิสราเอลกว่า สองร้อย ชีวิต ก็ได้ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเอนเทบเบ้โดยเครื่องบินลำเลียง สี่ร้อยสามสิบ เฮอร์คิวลิส สี่ ลำ และโบอิ้ง เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง ลำ ซึ่งรับบทเป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้า พร้อมหน่วยแพทย์สนาม แต่เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ พวกเขาจึงต้องบินที่เพดานบินต่ำมาก บางจุดต้องบินสูงเหนือพื้นดินไม่ถึง สามสิบห้า ฟุต โดยไม่มีการช่วยนำทางใดๆจากหอบังคับการบิน แต่พวกเขาก็ไปถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ โดยบินข้ามทะเลแดง ผ่านประเทศจิบูตี เคนยา โซมาเลีย เอธิโอเปีย และทะเลสาบวิกตอเรีย โดยใช้ระยะเวลาในการบินทั้งสิ้นถึง แปด ชั่วโมง กับระยะทางกว่า สี่พัน กิโลเมตร โดยในปฏิบัติการครั้งนี้ แผนของทหารอิสราเอลเลือกที่จะให้ถึงยูกันดาในเวลากลางคืน เพื่อที่จะซ่อนตัวในความมืดและไม่ให้เป็นที่สังเกต และเมื่อถึงที่หมาย พวกเขาก็นำเอารถ เมอร์เซเดส-เบนซ์ สีดำคันหรูที่เตรียมขึ้นเครื่องมาด้วย โดยเป็นรถที่จัดแจงให้เหมือนกับรถประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีอีดี้ อามิน ถูกนำลงจากเครื่องบินของอิสราเอล พร้อมกับรถแลนด์โรเวอร์ที่เหมือนกับรถคุ้มครองในขบวน เพื่อตบตาทหารยูกันดา ในการฝ่าเข้าไปในอาคารผู้โดยสารเก่าของสนามบินเอนเทปเบ้ ที่ซึ่งตัวประกันทั้งหมดถูกขังอยู่ แม้ว่าทางอิสราเอลจะยังไม่ทราบตำแหน่งแน่ชัดว่าตัวประกันถูกขังอยู่ตรงส่วนไหนของอาคาร แผนการเป็นไปตามที่วางไว้ หน่วยจู่โจมของอิสราเอลขับรถ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ผ่านด่านตรวจความปลอดภัยโดยไม่ถูกจับพิรุธ แต่แล้วก็มีทหารยามยูกันดาสองนายที่จำได้ว่าประธานาธิบดีอามินได้เปลี่ยนไปใช้รถ เมอร์เซเดส-เบนซ์ คันใหม่สีขาวแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงสั่งให้หยุดรถ และทันใดนั้นพันโทเนทันยาฮูก็ตัดสินใจสั่งการให้หน่วยคอมมานโดยิงใส่พวกเขาด้วยปืนเก็บเสียง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ทหารในรถแลนด์โรเวอร์ที่ตามมากลับยิงซ้ำด้วยปืนไรเฟิลทำให้ทหารยูกันดาได้ยินและรู้ตัวก่อนที่จะเปิดฉากสาดห่ากระสุนใส่ขบวนรถ เมื่อแผนแตกพันโทเนทันยาฮูและมูกิเบสเซอร์จึงรีบสั่งให้หยุดรถแต่จุดที่พวกเขาอยู่ไม่ได้เป็นไปตามแผนการที่วางไว้ พวกเขากระโดดออกจากรถและวิ่งไปที่อาคารผู้โดยสารอย่างรวดเร็ว จากที่เดิมทีพวกเขาวางแผนที่จะกระจายกำลังไปยังประตูแต่ละจุดเพื่อตีกรอบล้อมวงเข้าหาเป้าหมายจากทุกด้าน แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยน หน่วยคอมมานโดทั้งทีมจึงวิ่งกลูเข้าไปพร้อมกัน หน่วยทหารคอมมานโดอิสราเอลวิ่งกลูเรียงหน้ากระดานเข้าไปในอาคารผู้โดยสารในตำแหน่งที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายจับตัวประกันไว้อย่างพอดิบพอดี เมื่อเผชิญหน้าระหว่างผู้ก่อการร้ายที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวกับหน่วยคอมมานโดที่มาเพื่อปิดภารกิจ ไม่รีรอหน่วยคอมมานโดรีบปฏิบัติภารกิจแย่งตัวประกันทันที หนึ่งในคนร้ายถูกยิงเสียชีวิต จากนั้นเบสเซอร์ก็เห็นผู้ก่อการร้ายอีกสองคนวิ่งตามเข้ามา จึงได้ลั่นไกปลิดชีพพวกเขา และในระหว่างที่หน่วยจู่โจมกำลังวิ่งเข้าไปในห้องโถง พวกเขาก็ได้ตะโกนผ่านโทรโข่งให้ตัวประกันหมอบลงกับพื้น การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด เสียงปืนดังจากทั่วทุกสารทิศ ผู้คนวิ่งหนีกันชุลมุน บางคนก็เข้าไปหลบในห้องน้ำ หรืออะไรก็ตามแต่ที่จะใช้เป็นกำบังกันกระสุนได้ มีเสียงสวดวิงวอนผสมกับเสียงตะโกนภาษาฮิบรูดังอยู่เป็นระยะ จนในที่สุดเสียงต่างๆก็เริ่มสงบลง พร้อมกับทหารอิสราเอลที่มั่นใจว่าผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตหมดแล้ว เบสเซอร์จึงแจ้งไปยังกองบัญชาการที่กรุงเทลอาวีฟว่าปฏิบัติการสายฟ้าแลบประสบความสำเร็จ พวกเขาช่วยเหลือตัวประกันได้หนึ่งร้อยสองคนจากทั้งหมดหนึ่งร้อยหกคน ขณะที่ผู้ก่อการร้ายถูกปลิดชีพหมดทั้งเจ็ดคน โดยแบ่งเป็นผู้ก่อการร้ายที่เข้าจี้เครื่องบินเดิมสี่คน และอีกสามคนที่ตามมาสมทบที่เอนเทปเบ้ในภายหลัง เช่นเดียวกับทหารยูกันดาอีกอย่างน้อย ยี่สิบ นายที่ถูกยิงเสียชีวิต ส่วนทหารอิสราเอลเสียชีวิตหนึ่งนาย คือพันโทโยนาธานเนทันยาฮู ผู้ซึ่งเป็นผู้นำทีมปฏิบัติการจู่โจมในครั้งนี้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ปฏิบัติการเอนเทปเบ้ถูกเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่า Operation Jonathan หรือปฏิบัติการโยนาธาน เพื่อเป็นเกียรติและรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญและเสียสละของโยนาธานเนทันยาฮู จากวันนั้นถึงวันนี้แม้ระยะเวลาจะล่วงเลยมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี แต่สำหรับตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ ความทรงจำในวันนั้นยังคงสดใหม่ ราวกับว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวาน เพราะระยะเวลา เจ็ด วันที่เอนเทปเบ้มันช่างยาวนาน ราวกับพวกเขาได้ถูกพันธนาการไว้ตลอดชีวิต ความหวาดกลัว ความไม่แน่นอน การไร้ซึ่งความหวังใดๆ ในการเป็นตัวประกันณต่างแดน ที่มีผู้นำจอมเผด็จการบ้าระห่ำสนับสนุนอย่างออกหน้าออกตา ทำให้ตัวประกันส่วนใหญ่คิดว่า พวกเขาคงจะมีจุดจบที่นั่น และคงไม่มีวันได้กลับบ้าน แต่แล้วด้วยแผนการอันชาญฉลาดและวีรกรรมอันหาญกล้า ซึ่งแม้จะฟังดูแล้ว เป็นวิธีการที่ใช้ได้เพียงแค่ในหนังฮอลลีวูดเท่านั้น สุดท้ายพวกเขาก็ได้พาทุกคนกลับบ้าน สร้างตำนานปฏิบัติการชิงตัวประกันบรรลือโลกเอาไว้ ให้โลกได้จารึกในความกล้าหาญ ความชาญฉลาดและความเสียสละ ไม่ว่าผู้คนจะจดจำปฏิบัติการในครั้งนี้ในชื่อ ปฏิบัติการสายฟ้าแลบ ปฏิบัติการโยนาธาน หรือปฏิบัติการเอนเทปเบ้ พวกเขาก็คือตำนานและเป็นวีรบุรุษที่แท้จริง และโลกจะบันทึกวีรกรรมของพวกเขาไว้ตราบนานเท่านาน และหากใครอยากติดตามวีรกรรมอันกล้าหาญและบ้าระห่ำในครั้งนี้ ก็สามารถหาภาพยนตร์เรื่อง Seven Days in Entebbe ที่สร้างจากเรื่องจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยภาพประกอบในคลิปนี้ ส่วนหนึ่งก็ใช้ภาพจากภาพยนตร์เรื่องนี้เข้ามาประกอบ เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ของเนื้อหา เพราะในช่วงเวลานั้นเป็นภารกิจเร่งด่วนและเป็นความลับสูงสุด จึงไม่ได้มีการถ่ายภาพเอาไว้มากนัก สุดท้ายของคลิปนี้ Look Bear ต้องขอสดุดีวีรกรรมอันหาญกล้าของหน่วยคอมมานโดอิสราเอล และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอของวันนี้ ในครั้งหน้าหากคุณอยากให้เราทำเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ